ดวงของชาวลัคนาราศีกันย์นะครับในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่อนข้างนิ่งนะในเดือนนี้นะครับ ใครที่ทำกิจการร้านอาหารนะครับณช่วงเวลานี้ ถึงแม้ลูกค้ามันจะไม่เยอะแต่มันก็ยังผ่านไปได้นะ มันอยู่ที่ระดับกลางๆนะครับ ค่อนข้างจะเก็บตัวสันโดษด้วยนะชาวลัคนากันนะใครอยากจะเรียนต่อเนี่ยป.โทเนี่ย ช่วงนี้นะ ได้เรียนนะครับสำเร็จการศึกษาด้วยนะสำเร็จการศึกษาป.โทป.เอกอย่างนี้นะครับส่วนใครที่ทำ เช่าบูชาพระเครื่องรางของขลังกรอบพระอยู่ สิ่งเหล่านี้คือมันยังไปได้อยู่นะครับจะโดดเด่นมากๆในช่วงเดือนนี้นะ ขายพวกสังฆภัณฑ์ต่างๆนี้ก็ได้นะครับ ใครที่ทำอะไรที่เทาๆด้วยตอนนี้นะครับ ดวงเด่นเรื่องการพนัน ขายเหล้า เปิดร้านอาหารผับบาร์กลางคืนเนี่ยนั่นคือดีนะครับปล่อยเงินก็ทำได้ ดวงพนันเด่นนะครับชาวลัคนาราศีกันย์ แต่ให้ระวังเรื่องอารมณ์อารมณ์ร้อนหน่อยช่วงเวลานี้ขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่ายนะครับ การงานมั่นคง ก็จะมาดีในช่วง ช่วงกลางกลางเดือนไปแล้วนะครับ กลางกลางเดือนค่อนๆปลายเดือนนะ หลังวันที่สิบแปดเนี่ยมันถึงจะดีขึ้นนะครับ ร้านยาปั๊มน้ำมันเคมีภัณฑ์ต่างๆนี่คือดีมากๆนะ มันคือการเปลี่ยนแปลงด้วยนะครับไพ่เดทเนี่ยสิ้นสุดจุดจบ transformation เปลี่ยนจากสิ่งเดิมไปเป็นสิ่งใหม่ สิ่งที่ไม่เคยเป็นมาก่อนอย่างนี้นะครับด้านสุขภาพก็ให้ระวังดีก็มีเกณฑ์เจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายชาวลัคนาราศีกันย์นะ ก็คือช่วงนี้ก็ให้ระวัง มันฝนตกอ่ะ มันปลายฝนต้นหนาวมันมันอยู่ในช่วงมรสุมเข้าด้วยก็ต้องระวังเรื่องไข้หวัดให้ดีๆ นะครับชาวลัคนาราศีกันย์ อย่าลืมนะครับว่านี่เป็นการทำนายดวงโดยรวมนะครับ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นรายบุคคลนะ พื้นดวงของแต่ละคน แตกต่างกันนะครับ ทายว่าดีก็ใช่ว่าจะดีทุกคน ทายว่าร้ายก็ใช่ว่าจะร้ายทุกคนนะครับ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง และเตือนสติก็พอนะครับ